คอร์สกรรมฐานออนไลน์รุ่น 41 นี้มีผู้เข้าปฏิบัติทั้งหมด 62 ท่านเจ้าค่ะ มีพระภิกษุทั้งหมด 2 รูป แม่ชี 2 ท่าน อุบาสก 5 ท่าน และอุบาสิกา 53 ท่านเจ้าค่ะ ผู้เข้าปฏิบัติที่พักอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศ อยู่ที่สหราชอาณาจักร 1 ท่านเจ้าค่ะ ช้ากว่าเมืองไทย 6 ชั่วโมง สวิตเซอร์แลนด์ 1 ท่าน เวลาช้ากว่าไทย 6 ชั่วโมง และที่สหรัฐอเมริกาจำนวน 5 ท่านค่ะ มีรัฐโอไฮโอ และรัฐมิชิแกน ซึ่งช้ากว่าไทย 11 ชั่วโมง รัฐเท็กซัสช้ากว่าไทย 12 ชั่วโมง และแคลิฟอร์เนียช้ากว่าไทย 14 ชั่วโมงค่ะ และเป็นคนไทยที่พำนักอยู่ในประเทศไทยเองนี้ 55 ท่านเจ้าค่ะ
ก็ขอเจริญพรกับ ท่านผู้สนใจใฝ่ ธรรมะปฏิบัติทุกท่าน การ พิธีเปิดคอร์ส กรรมฐานออนไลน์วันนี้ ก็ ปรับมาเป็นช่วง 2 ทุ่มเมืองไทย คิดว่าเวลานี้จะเป็นเวลาที่สะดวกกับ ผู้อยู่ต่างประเทศ นะ ทางยุโรปก็เป็นช่วงกลางวัน อเมริกาก็คงจะ 6 โมงเช้ามั้งนะ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ บางทีก็อาจจะ 7 โมงเช้า นั้นเวลา 2 ทุ่มจะเป็นเวลาที่เหมาะ สำหรับ คนไทยก็อาจจะ รู้สึกว่ามาเปิดเอาตอนค่ำ แต่จริงก็ เราก็ปฏิบัติก่อนได้ โดยเฉพาะท่านที่จะ สมาทานศีลแปด ก็ต้องเว้นมาตั้งแต่ ก่อนเที่ยงนะไม่ทานอาหารเวลาบ่าย นะ ก็คิดว่าต่อไปก็คงจะใช้เวลาเนี้ย การเปิดคอร์สปิดคอร์สการสอบอารมณ์ใช้เวลาเดียวกัน 2 ทุ่มเมืองไทย ก็เชิญได้เลยพิธีการ
บัดนี้เป็นเวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญทุกท่านกล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ
ก็ขอบัดนี้ได้ ท่านทั้งหลายได้ กรรมฐาน เพื่อจะกระทำให้นำไปปฏิบัติกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน เป็นการขอกระทำในสิ่งที่เป็นสาระ เป็นประโยชน์อันสูงสุด ที่เรียกว่าปรมัตถประโยชน์ เป็นเครื่องทำให้เกิดความสงบ ทำให้เกิด ญาณ เกิดความรู้ยิ่งเกิดความรู้พร้อม เป็นไปเพื่อปณิพพาน การปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ตามหลักสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐาน ตามที่ตั้งของสติ การเจริญสติต้องระลึกรู้อยู่กับฐานทั้งสี่ คือกายในกายเวทนาในเวทนา จิตในจิตธรรมในธรรมอยู่ ด้วยความเพียร ด้วยความรู้สึกตัว ด้วยสติ ละความยินดียินร้ายออกไป การระลึกรู้กาย กายนั้นมี อะไรบ้าง กายก็มีหนึ่งลมหายใจเข้าออก สองอิริยาบถใหญ่ทั้งสี่ ยืนเดินนั่งนอน นั่งอยู่ก็ระลึกรู้ตัวในท่านั่ง เดินยืนอยู่ก็รู้ตัวในกายที่ยืน เดินก็ระลึกรู้ตัวของกายที่กำลังเดิน กายในส่วนต่างๆกายอิริยาบถย่อย ในการทำความรู้สึกตัว ในการคู่เหยียดเคลื่อนไหวก้มเงยเหลียวซ้ายแลขวาเดินหน้าถอยหลัง ทำกิจต่างๆทั้งหมดต้องหัดระลึกรู้สึกตัวขึ้น เรียกว่าต้องฝึกการระลึกรู้สึกตัวตั้งแต่ตื่นขึ้น จนกระทั่งหลับไป ไม่มีข้อเว้น ไม่ว่าเราจะลืมตาอยู่ ก็ระลึกรู้สึกตัวได้ กำลังเคลื่อนไหวอยู่ก็ระลึกรู้สึกตัวได้ กำลังทำกิจต่างๆ เช่นการกวาดการถู การล้างถ้วยล้างจาน ก็หัดทำความระลึกรู้สึกตัวไปพร้อม ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า อภิกันเตปฏิกันเตสัมปชานการีโหติ พึงทำความรู้สึกตัวในขณะก้าวไปข้างหน้าถอยกลับมาข้างหลัง อโรกิเตวิโรกิเตสัมปชานการีโหติ พึงทำความรู้สึกตัวในขณะแลในขณะเหลียว แม้แลอยู่ขณะนี้ ก็หัดแลอย่างระลึกรู้สึกตัวขึ้น นะ เวลามอง ตาเนื้อก็มองเห็นภายนอก เห็นรูปต่างๆ เมื่อมีการระลึกรู้สึกตัวก็มีตาใน เกิดการรู้กายรู้ใจขึ้นมาในปัจจุบัน ฟังก็ฟังอย่างระลึกรู้สึกตัว ได้ยินก็ได้ยินอยู่ แต่เมื่อรู้สึกตัวก็จะรู้กายรู้ใจ กายรู้สึกอย่างไรใจรู้สึกอย่างไร ใจกำลังคิดนึกใจกำลังปรุงแต่งใจกำลังรู้สึกต่างๆ ก็ระลึกไปได้ ทำความรู้สึกตัวในขณะรับประทานอาหาร การเคี้ยวการลิ้มการดื่ม เวลารับประทานอาหารจะมีสภาวะทั้ง เสียงก็มีกลิ่นก็มีรสก็มีโผฏฐัพพะเย็นร้อน อ่อนแข็งหย่อนตึงก็มี จิตใจก็มีอยู่ ชอบใจไม่ชอบใจนี่เป็นต้น ก็ระลึกรู้ตัวไป ทำความรู้สึกตัวในขณะนุ่งห่มเสื้อผ้า ทำความรู้สึกตัวในขณะคู่เหยียดเคลื่อนไหว ทำความรู้สึกตัวในขณะ ทำกิจต่างๆทั้งหมด นะ ทำแล้วทำไม่มากแล้ว นั้นการ ปฏิบัติ จะต้อง ประกอบความเพียร อาตาปีคือความเพียร สัมปชาโนความรู้สึกตัวสติมาความระลึกได้ ละอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ ต้องละความยินดียินร้ายออกไป ฉะนั้น จึงให้หลักการของการเจริญวิปัสสนาไว้หนึ่ง ระลึกรู้สภาวะธรรมที่กำลังปรากฏ เป็นปัจจุบันกำลังเห็นกำลังได้ยิน กำลังรู้กลิ่นกำลังรู้รสกำลังรู้สึกสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง กำลังคิดนึกกำลังปรุงแต่งในจิตกำลังรู้สึก พอใจไม่พอใจเป็นต้น ระลึกรู้สภาวะที่กำลังปรากฏสองวางใจให้มันถูกต้อง วางใจเป็นกลางวางเฉยเป็นอย่างดีไม่ยินดียินร้ายด้วย สามก็พิจารณาตามความเป็นจริง นะ ดูความเปลี่ยนแปลงดูความเกิดดับดูความบังคับไม่ได้ดูความไม่ใช่ตัวตน เห็นความเป็นเหตุเป็นผลเกี่ยวเนื่องกันอยู่เป็นปัจจัยกันอยู่ ฐานที่สองก็คือเวทนาในเวทนา ยังสังเกตความรู้สึกในกายในใจ สบายกายสบายใจก็รู้ไม่สบายกายไม่สบายใจก็รู้ เฉยๆอยู่ก็รู้ ในเวลาทุกขเวทนาทางกายเกิดขึ้น ก็รู้สึกตัวรักษาจิตให้วางเฉย จะเห็นว่าเวทนาก็เป็นเวทนาส่วนหนึ่ง จิตใจก็เป็นจิตใจอีกส่วนหนึ่ง เป็นคนละอย่างกันไม่ใช่ตัวตน ฐานที่สามก็คือจิตในจิต ต้องระลึกรู้จิตเนืองๆซึ่งเป็นธาตุรู้ จิตมีราคะจิตปราศจากราคะจิตมีโทสะจิตปราศจากโทสะ จิตมีโมหะจิตปราศจากโมหะ จิตหดหู่จิตฟุ้งซ่านจิตมีสมาธิไม่มีสมาธิเป็นต้น ก็ดูตามที่เขาเป็นอยู่ปรากฏอยู่ ไม่ใช่เราต้องไปหาทุกรายการ มันมีปัจจุบันมันมีรายการอะไรปรากฏ มีจิตอย่างไรปรากฏก็ดูตามนั้น มันไม่มีก็ไม่ต้องก็ไม่มีให้ดู ดูในสิ่งที่มันมีอยู่เป็นอยู่ ฐานที่สี่ก็คือธรรมในธรรม แม้ส่วนที่เป็นอกุศลธรรมเช่นนิวรณ์ ก็กำหนดรู้ว่าขณะนี้นิวรณ์เกิดขึ้นในจิตใจนะ ละได้อย่างไร นะชำระนิวรณ์ได้อย่างไรระวัง นิวรณ์ไว้อย่างไรไม่ให้เกิดขึ้นอีก อย่างนี้ก็คอยพิจารณาดู หรือทำฝ่ายกุศลเกิดขึ้น มีสติมีสมาธิมีปัญญา ก็กำหนดพิจารณาไป ทั้งธรรมที่เป็นอัพยากตะไม่เป็นบุญไม่เป็นบาป กำหนดรู้การเห็นการได้ยินการรู้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสเนี่ย รวมความว่ามันก็จะรู้อยู่ใน กายในใจนี่แหละ กายเวทนาจิตธรรม ทำแล้วทำให้มากแล้ว ที่สุดก็จะ พิจารณาเห็นความ เกิดขึ้นในกายนี้ความเสื่อมไปความดับไปในกายนี้ สติตั้งมั่นขึ้นก็จะ มีปัญญารู้เห็นว่า กายหรือเวทนาหรือจิตหรือธรรมเนี่ย ก็สักแต่ว่าเป็นสิ่งที่ ตั้งของสติเป็นที่ตั้งของญาณปัญญา ไม่ใช่สัตว์บุคคลไม่ใช่ตัวตนเราเขา กายนี้ก็สักแต่ว่ากายเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนาจิตก็สักแต่ว่าจิต สภาวธรรมทั้งหลายก็สักแต่ว่าสภาวธรรมทั้งหลาย มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความเสื่อมไปดับไปเป็นธรรมดา ตัณหาทิฏฐิก็อาศัยอยู่ไม่ได้ไม่ยึดถือยึดมั่นอะไรอะไรในโลกด้วย การเจริญสติปัฏฐานก็มีทั้งเจริญแบบทั่วไป อย่างที่กล่าวแล้วกับการเจริญแบบเจาะจง ท่านใดมีอัธยาศัยจะเจริญแบบเจาะจงได้ก็เจริญแบบเจาะจง กายในกายหรือฐานกายก็ดูเฉพาะลมหายใจอย่างเดียว จนกว่าจะมีสมาธิ เกิดปิติเกิดความสุขจึงเลื่อนไปดูเวทนา ซึ่งเป็นเวทนาฝ่ายดี จึงไปดูจิตจิตก็เหลือเป็นจิตที่ฝ่ายดี จิตบันเทิงจิตตั้งมั่นเรื่องจิต จนไปสู่สภาวะธรรมเห็นความเกิดขึ้นเห็นความเสื่อมไป เห็นความคลายออกความ สละ คืนในที่สุด และความยึดมั่นถือมั่น นี่ก็เป็นแนวทางของการปฏิบัติ นั้นต่อไปนี้ก็ให้ตั้งใจสมาทานขึ้นกรรมฐานว่าตาม อุกาสะอุกาสะก็ขอรัตนาคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ได้อภิบาลปกป้องรักษาท่านทั้งหลาย ได้อยู่ประพฤติปฏิบัติ ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัยจากหมู่มารายเป็นอันตรายทั้งปวง เจริญในธรรมยิ่งขึ้นไปจนเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานทุกท่านเทอญ
สาธุ